พ่อแม่พี่น้องไอ้บอที่ฟักกิงจอบท <Hey. S 1> ี่มันจะมองหาบัตรเติมเกมว่าจะเป็นบัตรคาริน่าเชลหรือททม,มันนี่หรือจะเป็นการสุม่มรางวัลลุ้นรับบัตรเติมเกมไอเทมโคตเริ่มต้นเพียง10บาทเท่านั้นสมายพ y in.th เว็บคุณภาพชั้นดีมีมาตรฐานสะดวกรวดเร็วปลอดภัยครบไน้เว็บเดียวอ้ <What? S 2> น้ำมุเแล้วว่าอยากกินน้ำมะับน้อง อใครแม่งชอบพูดแบบนี้วะน้องๆไม่ได้อกูไปติดใครมาวะเนี่ยถ้าผมไปติดใครมาหรือทําพฤติกรรมเหมือนใครแล้วว่าผมก๊อปก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับคือผมก็ดูหลายช่องมันก็ไม่รู้ว่าติดใครมาเหมือนกันครับคำเตือนหากพ่อแม่พี่น้องไอ้พี่บอลที่ฟังกิ้งจ็อบที่กำลังจะเริ่มดูคลิปคลิปนี้กระผมขอบอกเลยว่าเนื้อหาในคลิปอาจมีคำหยาบคายหรือไม่เหมาะสมผู้ชมที่มีอายุต่ตำกว่าสามร้อยล้านปีโปรดดังยนันอากายไปซื้อของที่ดอนนาเมน้องสวัสดีคุณผท้ชมทุกคนด้วยนะครับวันนี้ขยับช่องช้าครับ ไม่มีคนบอกให้ผมเปิดคลิปยังไงแบบชาติมงอ่ะทั้งที่ช่องผมชื่อว่าชาดมงแต่มันบอกให้ผมเปิดชาติมงเพื่ออย่างชื่อคลิปบอกเลยละกันครับวันนี้ก็จะมาสอนเล่นด่านใหม่ชื่อด่านบ้าดูแป๊บนึง Music Factory นี่ไงผมทำเวลาไปได้1.30นะครับก็อย่างที่บอกว่าวันนี้จะมาสอนเล่นด่านใหม่แต่ก่อนจะมาสอนทีละขั้นตอนว่าโค้งนี้โค้งนี้ทำยังไงนะครับไป,ไปดูกันก่อนไปว่าผมเล่นยังไงนะครับอืมอาจจะไม่ได้พูดนะครับผมอืม,อมเข้าหมดจริงจังกันหน่อยเว้ย You're never gonna make it You're not good enough There's a million other people with the same stuff You can make it different and you must be You Think you're gonna hit it but you just don't get it It's impossible It's not probable You're responsible Too many obstacles You gotta stop it, though You gotta take it though You can't be a pro no one's a no more Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn what sound disapprove I'm gonna make my move I'm gonna make a soon I'll do it guess what I'm talking to all these opinions and all these positions They come in in millions They fucking efficient You can't listen to that shit You all fishy Cause you want the ดีแกเป็นกิโลเกือบแล้วเกือบแล้วเมื่อกี้เกือบไม่ได้เหยียบแท,นท่นนั้นละยังไ,ได้อยู่ยังไ,ได้อยู่ ไม่กี้รถไม่เด้งครับแต่ก็ไม่เป็นไรพอได้อยู่หนึ่งจุดสามศูนย์มาผมจะสโลนะครับผมนะรอบแรกนะ ออกตัวก็ snap ออกเลยหรือถ้าใครออกตัวแบบพี่จีนได้ก็ออกไปนะเพราะคือเสียมาองศาแล้วก็ snap ออกครับ mini บู o หนึ่งทีผมเก็บ landing ไว้นะเห็นตรงนี้ดีๆไหมทําฉล็บ deep นะผมก็คือเลี้ยว deep แล้วก็เลี้ยวนะผมกด deep ปื้ปล่อยเลยแล้วก็กด mini b o o ที่เราเก็บ landing ไว้นะนี่นะมันจะอย่างนี้นะเห็นไหมเฉลบแล้วก็ mini บ o o โอเคต่อไปตรงนี้ทำ advance นะครับผมไม่ต้องทำ cww นะทำแค่ mini boot พอ2ครั้งนะครับผมตรงนี้ก็ทำเป็น advance แล้วก็ cww นะครับผม t w บิวปลอดไปตรงนี้เก็บเอนแทงนิดนึงครับเก็บก็ได้ไม่เก็บก็ได้นะที่จริงนะไฟอิงแลนดิ้งนะผมก็คือให้ตอบบูสกันตรงนี้ทำเป็น45องศานะ4องศาแล้วก็เป็น W C W นะครับผมใน W C W <Keep landing S 2> ไฟอิงเก็บแลนดิ้งไว้ก่อนแล้วค่อยทำครั้งหน้าปึ๊บเลี้ยวควิกเทิร์นให้รถไหลไปก่อนเพราะบูสเรายัางเหลือแลนดิ้งไหมครับผมแล้วก็ไฟอิงแลนดิ้งไฟอิงแลนดิ้ง ก็คือเราต้องเลี้ยงบูทให้ติดนะครับหลังจากที่เราเลี้ยงบูทมาแต่แล้วเห็นข้างหน้านี้ว่าข้างหน้า,นานมันเป็นทางโค้งใช่ไหมเราต้องดีฟตั้งแต่อยู่บนสะพานนี่เลยคือแท่นนี่นะดีฟเสร็จปุ๊บทาเป็น CW q u i c ิ Turn เทิร์นแล้วก็ด <Boot, S 2> ับ Boot, ครับผมโอเคตรงนี้เลี้ยวคิคเทิร์นแล้วก็มินิบูทแต่เบรกนิดนึงแล้วก็มินิบูทครับผมที่ยิงตรงนี้แต่หรือไม่แต่เบีกก็ได้นะแต่ถ้าแต่เบียกมันจะดีกว่านะผมมันจะเป็นอย่างนี้นะเดี๋ยวๆนี่ครับผมดูนะพอเรามาตรงนี้เสร็จปุ๊บด มินิบูตตรงนี้นะผมคือรถมันจะลอยขึ้นนิดนึงอ่ะถ้าสมมุติเราเลี้ยงบูตติดนะรถมันจะลอยขึ้นนิดนึงก็คือเราต้องทำไฟอิงนะนี่ไฟอิงปึ๊บเก็บแลนดิ้ง <Keep landing S 1> ไว้ก่อนนะจ๊ะเก็บแลนดิ้งไว้เลี้ยวเลยอันนี้ไม่ต้องอันนี้ไม่ต้องทำแอดวานซ์นะผมแล้วก็ซีวีวิวควิกเทิร์นดับบิลเข้าผมโอเคแล้วก็ข้างหน้าก็ตัดในโตครับเตึ๊ดซีวีวิวดับบิลข้างหน้านี้ดูดีๆนะคะรับผมไฟอิงนะปึ๊บนี่ไฟอิงเก็บแลนดิ้งไว้ก่อนนะจ๊ะเก็บแลนดิ้งไว้ สะบัดตูดปึ๊บ W CW W ไปครับผมนี่พุงพ่งมาพุ่งมาแทนตรงนี้พุ่งไปแล้วก็มินิบูลหนึ่งทีไฟอิงตอนนี้ก็ลงมาก่อนเก็บแลนดิ้งไว้ทุกคนเห็นจุดตรงนี้ไหมจุดขาวๆนี่ไหมถ้าเห็นจุดตรงนี้ถ้าเราเหยียบปึ๊บให้เราเริ่มดีบเลยนะครับผมเพราะว่ามันจะเข้ากับโค้งนั้นพอดีเพราะว่าความเร็วมันมาเร็วเว้ยอะดูก่อนปึ๊บเห็นปะผมผมกดช้ามาเลยตีโค้งไกลไปหน่อยครับผมเดีย๋ยวดูใหม่ผมจะไม่สโลนะดูนะ มันจะมีจุดสีขาวจุดหนึ่งเด่นๆน่ะนี่นี่นี่เห็นไหมจุดปุ๊บ C W W เลยครับผมทําเป็นคิวเทิร์แล้วก็เก็บเป็นแทงนิดนึงนะครับตรงนี้นะตรงนี้ก็ทําเป็นโอเวอร์ดีครับ C W W หรือทำเป็นสี่สิบห้าองศาก็ได้ตรงนี้ก็ทําเป็นแอดวานซ์ตัดในโตธรรมดาครับผม C W W แบบตรงนี้ก็แฉล็บดีฟนะครับแล้วก็พุ่งอันนี้ไปปุ๊บแล้วก็มินิบู๊ตหนึ่งทีแล้วให้ลองไปเหยียบก้อนกลมๆนี่ก่อนเรื่อยๆไปนิดนึงก็ได้ค่อยทำเป็น C W นะเพราะว่ามันจะแบบต่อบู๊ตกันอะเออ C.W.W. เก็บแลนดิ้งไว้เหมือนเดิมครับแลบดีฟมินิบูลแล้วก็วิ่งเหมือนกันเลยแต่ตรงนี้ต้องทำเป็น C.W.W. นะรอบแรกเราไม่ทำเป็น C.W.W. นี่แล้วตรงนี้ก็ต้องเป็นตัดในโตครับปึ๊บปึ๊บ C.W.W. โอเคแล้วก็วิ่งเหมือนเดิมเลยในไฟอิแงแลนดิ้งสีมังสา W.C.W. ไฟอิงคลิกเทินปึ๊บแลนดิ้งไฟอิงแลนดิ้งไฟอิงแลนดิ้ง มาเลยเลี Quick ้ยวควิกเทิร์นไฟอิงเก็บเอ้ยอันนี้มันมันผมแตะเบรกยาวไปมันเลยไม่ไม่ลอยผมแต่ก็ได้อยู่ครับผมอันนี้ก็ไฟอิงบัดตดูด w c W W ไปไฟอิงนี่ตรงน,นี้เห็นไหมเห็นไหมนี่คือผมแม่งเลี้ยวช้าเว้ยคือโลกไงอคลิปแล้วโลกไงถ้าสมมติพอเหยียบจุดพอดีก็ถือว่าโอเคเลย เนี่ยผมเวลานี้ก็คือ1.30นะครับก็ถือว่าค่อนข้างอยู่ที่ระดับปานกลางนะไม่ได้เร็วมากแล้วก็ไม่ได้ช้ามากถ้าเร็วต้อง1.25นะครับเวลานี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะที่จริงผมก็เล่นหลายรอบนะเห็นเห็น <ๆ S 2> ที่ผมเล่นมาที่จริงเล่นมากกว่าพวกนี้เล่นประมาณ10-20รอบอรอบเลย <S <S แต่ผมแบบพลาดแล้วผมกดออกเลยผมไม่ได้เก็บเรคคอร์ดไว้นะแนะนำไม่ใช้รถอันนี้นะเชดออฟกอรี่นะใครมีนะผมลองใช้รถเมตาก็คือสวิตเมทิออแล้วคนบอกว่าพี่รถคันนี้อย่าไปใช้เพราะว่าบูทมันสั้นก็คือมันเลี้ยงบูทยากอะแหละ ก็ใช้ shade of g l o r y ด้วยผมก็เลยเจะใช้ตามเขาไปแล้วกันหลังจากที่เราสอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะครับน้องๆ<ฆ>พ,พี่ก็โหดเกินน่ะครับก็ไม่รู้จะทำยังไงพี่โหดแบบมากกว่าน,นี้หลังจากที่พี่โหดด่านนี้แล้วพี่ก็อยากไปโหดด่านอื่นบ้างก,ก็เลยจะไปโชว์ในแรงกันครับซึ่งมันรีแรงนะทุกคนซีซั่น10 extreme speed new mile เห็นปะม,ม,มาครับผมอุย้ยพี่ด่านที่ผมอยากเล่นเลยแต่ผมขอแบนด่านใหม่แล้วกันเพราะว่าด่าน3สามด่านนี้ผมยังไม่ได้ฝึกเลยผมไปฝึกด่านใหม่ก่อนอนะเพราะว่าด่านใหม่เปนมันเท่มันมีเสียงเพลงด้วยอะครับได้ทุกด่านเลยครับผมอุย ได้ดูด่านจริงๆนะโอ้โหดูดิชื่อแต่ละคนอุ้ยคนนี้น่ารักใครอะนานาอุ้ยน่ารักผมฉลาดมงมงๆแล้วกันนะมงมงนะเห็นรูปน่ารักรูปกันน่ารักหมดอ่ะเฮ้ยรถอะไรวะเนี่ยอ๋อรถคัสตเอกงงเลยนึกว่ารถอะไรวันแต่บูญแล้วเาไปอยู่ที่ใดอะติดเพลงนี้อยู่ช่วงนี้โอเคสยามสยองท่าหนึ่งไหมเก้าเฮ้ยสวยละมาดิมาดิ มาเด็กครับอุ้ยนานาทำไมนานาโหดจังเลยอะครับน้องๆผมแบบไม่ไหวแล้วไม่ไหวไทยแล้วก็ไม่ไหวพมา่าแนะี่ๆนานาจะไปไหนล่ะจากที่รักนานานจา๋าทำไมสกิลนกไม่ติดเลยเออติดแล้วยังมูนไม่ติดเลยอะ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยผมพลาดแหละทุกคนคือแบบเอาเวลาไปฝึกด่านใหม่เยอะเกินโอ้ยอีห<อ>ยังมันงไอ้งู แรกก็จะแพ้เลยหรอมอดตาแรกกก็จะแพ้เลยหรอเฮ้ยโอ้ยไอ้นี่แหละครับข้อเสียของการฝึกแต่ด่านใดด่านหนึ่งคือเราไม่ได้แบบให้เวลากับด่านอื่นเลยอ่ะเข้าใจปะมันก็ดีหรอกที่เราแบบใจจดใจจ่อกับด่านนั้นอ่ะแต่คือแบบไอ้เฮ้ยด่านนี้ไม่ได้มันต้องติดสามระดับดิอย่างน้อยก็ต้องติดสามระดับหรอวะผมก็ต้องติดสามระดับอยู่แล้วนะเพราะผมโหดอ่ะเชื่อผมปะ คนเนี้ยไม่เท่าไหร่หรอกเชื่อปหมที่3เนี่ยผมจะแซงให้ดูให้ผมเปิดก้อนหมดตอนแรกเลยป่ะผมไม่อยากเปิดก้อนหมดตั้งแต่ตานแ,แรกอะครับนี่เห็นปะ่ะนี่ขนาดไม่ได้เปิดก้อนหมดยังเสียงเหลียวเสียงไพลแล้วก็เสียงขำมาก่ะครับพ่อหนี่เห็นปะ่ะถ้าผมวิ่งได้ดีผมก็วิ่งได้เห็นปะ่ะหมดกันตรงนี้จะเลี้ยงบูให้ดูโชว์เลยโอ้โหยังไม่ติดช่างมันเอา พลาดนาพลาดนาเราพลาดนานนานาแต่ก็ต้องขอบคุณนานนานนะครับที่ผมที่ช่องนะครับหมดกัดวิ่งนานาตกอยู่ที่4เลยแต่ยาชนก้อนหินห้าฮิบังสามสิ่ก็ออลติเมทแกแกบังอัดห้าฮิบกับฉันเป็นไรวะมอดอุ้ยสตี่สิบเอ็ดเลยหรอนเนาะสตี่สิบเอ็ดเลยหรอเนี่ยผมสามารถเล่นได้ที่หนึ่งโย่แล้วนะครับทุกคนอ what the fuck are you doing ดีดตอนนี้ดีดให้ดีดหน่อยให้ดีดหน่ออยุวยสาวสวยน่นารักไม่ไหวแล้วเจลลี่เจลลี่เจลลี่ไป๊หกสิบห้าเนี่ยเจลลี่น,าาน่ารักเป็นเชียอะไรคิดได้ว่าทุกคนจะแซงผมได้เหรอถามจริงผมมันสิงสนามซิตี้สิบปวยนะครับ <annoy? S 1> ผมขอไปก่อนแล้วกันนะครับทุกคนเพราะว่าผมมัอนโคตรอยู่ลาวอยู่ไทยอยู่พมา่าครับบอกว่าผมถามมาที่หนึ่งได้อยู่แล้วนะทุกคน ี W W b a เลยครับซึ่งตาดิฟก่อนครับออกไปก่อนนะครับทุกคนบ้าไปแล้วมอสบ้าไปแล้วด่านใหม่ที่ผมเพิ่งสอนไปผมก็รู้สึกว่ามันเล่นง่ายนะครับทุกคนทุกคนอีกแหละเออมันเล่นง่ายแหละก็คือด่านมันค่อนข้างค่อข้างกว้างนะมันไม่ค่อยมีทางแคบเท่าไหร่นะก็ลองไปเล่นเล่นดูนะแค่ เทคนิคมันอาจจะเยอะหน่อยก็อย่างเช่นมี45องศาสมัดตรตงสมัดต,ตูดอะไรอย่างเงี้ยก็ลองไปฝึกเล่นกันดูนะครับการที่เราเล่นเป็นทุกดาบมันถือว,ว่าเป็นทําให้เราแบบขึ้นแรงสูงได้นะเพราะว่ากูชนเลยไอ้สัตว์เพราะว่าสมมติเราไปส่มเจอในแรงเนี่ยเราคนอื่นยังไม่ได้ฝึกแล้วเราฝึกก่อนเนี่ยมันก็ถือว่าค่อนข้างดีนะผมว่าซึ่งตอนเนี้ยซึ่งตอนเนี้ยเมื่อกี้ผมพลาดไง แต่ผมก็ยังทิ้นหนึ่งเพราะบารมีรถของ GM อะครับเพราะว่าผมบอกให้ GM ปรับสปีดรถได้ผมมาครับทุกคนดีแม่งเลยเนี่ยดีมัวเลยไลว่วลิงมัวละมาแข่งมาดูนะมึงมึงมึงขับอะไรของมึงเนี่ยไม่รู้เหมือนกันไม่รู้ว่าขับอะไรแต่ก็ยังได้ทิ้นหนึ่งอะครับแบบเฮม่เบรกเอาวะีไปเฉียวเฉียดไปนิดนึงโอ้โหอะไรคือการที่แอดวานไม่ติดว่ามอสทีดววไปเลยครับ อะไรอะไรไปแล้วไปเลี้ยวไปไทยแล้วก็ไปพามะว้าวทีวีวีไปเลยครับพ่อผมเห็นบอกว่าช่วงนี้กำลังจะมีรถใหม่มานะครับผมซึ่งบอกเลยว่าถ้ารถใหม่มานะครับผมไม่พลาดแน่นอนซึ่งตอนนี้มันมีรถที่ชื่อว่าเหมือนดีอีคเลเซอร์อะให้ป่าดีอโคเลเซียอีโคเลเซอร์อะไรทั้งอย่างที่มันเป็นสีม่วงอะซึ่งผมไม่ได้มีนะครับผมเพราะว่าแพสซีฟกับอ่าสแตนรถมันไม่เหมือนกันหมดเลยเว้ยเจ้ามาทาไมก็หม่แค่เปลี่ยนสีเฉยอะ คือเราต้องเติมประมาณสัก3ามร้อครับผมแล้วเราก็ต้องมีรถดีไอควิเลเซอร์อยู่แล้วเราถึงจะได้รถคันนั้นนะครับบอกทําไมไม่รู้แต่กระที่หนึ่งอะครับกระดานที่ผมมุ่งสอนไวก็ถือว่าค่อนข้างเล่นง่ายนะมันไม่ได้เล่นยากอะไรเลยแต่แค่เทคนิคมันอาจจะเยอะนิดนึงโอเคครับผมถ้าใครไม่ต้องใสยเกี่ยวกับด่านนี้เลยให้ผมรีวิวด่านไหนไม่รีวิวสิสอนเล่นด่านไหนหรือไม่ก็เป็นรถคันไหนสามารถหรือจะเป็นเกมไหนสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนี้ได้นะครับถ้าชอบคลินี้ก็ฝากกดไลค์แชร์ถ้าใครยังไม่กดดิ กฎหมาอใหม่ก่อนใครพลาดกันในเรื่องของกราบอภัยมันนะที่นี่เดินสวัสว์นีก็สวัสดีครับกฎหมายใหม่เหี้ยอะไรให้สตตีมเกมไม่เกิน2ชั่วโมง